ค่ะสวัสดีนักลงทุนทางบ้านนะคะแล้วก็ผู้สนใจบริษัทเรานะคะวันนี้บริษัท WP Energy ก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลประกอบการไตรมาส 2 แล้วก็ 6 เดือนของปี 2025 นะคะโดยในวันนี้ผู้ให้ข้อมูลก็จะประกอบด้วยดิฉันนะคะนางตรงรัตน์วงศ์ธิวัฒน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีและการเงินค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งจะเป็นคุณวิสันนะคะเป็นผู้จัดการแผนกนักลงทุนสัมพันธ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู นะคะว่าผลประกอบการของ ไตรมาส 2 เป็นยังไงบ้างนะคะก็ก่อนอื่นก็ขอ recap เกี่ยวกับบริษัทนิดนึงนะคะก็ WP Energy ประกอบธุรกิจมาทั้งหมด 46 ปีแล้วนะคะเราก็เป็นผู้แทนจำหน่ายแล้วก็เป็นTrading Company นะคะสำหรับซื้อมาขายไป LPG ในประเทศไทยนะคะบริษัทก็ ประกอบการโดยภายใต้แบรนด์ World Gas นะคะนอกจากธุรกิจ LPG เนี่ยเรายังมีธุรกิจพลังงานสะอาดที่ตอนนี้เราเริ่มดำเนินการไปแล้วนะคะคือ Solar Roof นะคะ บริษัท WP เนี่ยก็จะเป็น หนึ่งในผู้นำ LPG ในประเทศไทยนะคะก็อยู่เป็นอันดับ 2นะคะสำหรับ Market Share ของเรา โดย วิสัยทัศน์ของบริษัทนะคะคือบริษัทเราเนี่ยมุ่งมั่นและพัฒนาด้านพลังงานเพื่อธุรกิจและสังคมที่ยั่งยืนนะคะ ค่ะมาดู โครงสร้างของบริษัทนะคะ บริษัทก็จะประกอบด้วย WP Energy Group นะคะจะประกอบด้วยทั้งหมด4ธุรกิจหลักๆนะคะธุรกิจแรกก็คือเป็นธุรกิจผลิตและซ่อมถังแก๊สนะคะภายใต้ ชื่อบริษัท WP ไทยแก๊สไซลินเดอร์นะคะโดย WP Energy เนี่ยถือหุ้นอยู่ 99% 99.99% นะคะ ส่วนที่2จะเป็น WP Gas นะคะ WP Gas เนี่ยจะประกอบธุรกิจ retail นะคะก็คือจะเป็น ขายปลีก แก๊สนะคะไปยังผู้บริโภคปลายทางก็ WP Gas ก็จะถือหุ้นผ่านบริษัทไทยแก๊สคอร์ปอเรชั่นส่วนที่3ก็จะเป็นบริษัทขนส่งโลจิสติกส์นะคะที่ให้ บริการด้านขนส่งแก๊สนะคะก็ ภายใต้บริษัท Eagle นะคะ WP Energy ถือหุ้นอยู่ที่ 99.99% ภายใต้ Eagle นะคะก็จะประกอบด้วย2บริษัทย่อยก็คือ Logistics Enterprise แล้วก็ Premium ส่วนที่4นะคะจะเป็นธุรกิจ เกี่ยวกับ ธุรกิจใหม่ๆนะคะWP Solution ก็จะเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะลงทุนในธุรกิจที่มีศักยภาพนะคะณตอนนี้ก็ถือหุ้นในบริษัท WP Solar อยู่ที่ 99.99% ค่ะมาดู supply chain ของธุรกิจของ WP Energy นะคะ ธุรกิจเนี่ยก็จะเริ่มจากเราก็จะซื้อแก๊สจากโรงแยกแล้วก็โรงกลั่น ในประเทศไทยนะคะแล้วก็ขนส่งมาทางเรือ นะคะเก็บมาจัดเก็บอยู่ที่ terminal นะคะโดย terminal ของเราเนี่ยก็จะคือคลังเก็บก๊าซนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ย WP มีคลังเก็บก๊าซของตัวเองนะคะทั้งหมด5แห่งมีความจุประมาณ 18,000 ตันนะคะหลังจากที่เรานำแก๊สเนี่ยมา เก็บไว้ที่คลังแล้วเนี่ยเราก็จะมีการขนส่งนะคะโดยรถบรรทุกนะคะ ผ่านบริษัทลูกของเราก็คือ Eagle แล้วก็ Premier แล้วก็จะมี Third Party บางส่วนนะคะจะส่งไปที่ลูกค้า หลักๆก็คือแบ่งเป็น3กลุ่มกลุ่มแรกก็คือเป็นโรงบรรจุแก๊สนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นการที่จะเอาแก๊สเนี่ยไปบรรจุลงถังนะคะอันที่2ก็จะเป็น สถานีบริการแก๊สหรือว่า gas station นะคะส่วนที่3ก็จะส่งไปยังพวกโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ โดยสัดส่วน ยอดขายของเราเนี่ยหลักๆเนี่ย ก็จะเป็น filling plant ก็คือโรงบรรจุแก๊สนะคะเป็นสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุด ส่วนที่2ก็จะเป็น gas station นะคะเป็น ลูกค้ากลุ่มที่มี volume อันดับที่2ส่วนที่3ก็จะเป็น industrial นะคะเป็น ลำดับที่3 มาดูส่วนของ filling plant นะคะหลังจากที่เราบรรจุแก๊สเสร็จเนี่ยเราก็จะมีการขนส่งไปยัง ลูกค้าปลายทางนะคะซึ่งประกอบไปด้วยลูกค้า commercial ลูกค้า commercial ก็จะเป็นพวกร้านอาหารโรงแรมแล้วก็ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ นอกจากนี้เรายังขนส่งขายไปยังร้านแก๊สนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีร้านแก๊สของตัวเองนะคะซึ่งประกอบ การภายใต้บริษัทไทยแก๊สคอร์ปอเรชั่นนะคะทางไทยแก๊สช็อปของเราเนี่ยก็จะมีการส่งไปยังลูกค้าปลายทาง ขึ้นนะคะ ในธุรกิจ retail อันนี้มันก็ช่วยเพิ่ม margin โดยรวมของบริษัทเรานะคะเพราะว่า ลูกค้าปลายทางหรือว่า retail เนี่ยก็จะสามารถที่จะทำ margin ได้ดีกว่า ค่ะสำหรับ Key Highlight ใน ไตรมาสที่2แล้วก็6เดือนของปีนี้นะคะ ในปี 2025 เนี่ย ปริมาณขายใน ไตรมาสที่2อยู่ที่ 184,000 ตันนะคะเทียบกับไตรมาสที่2ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 199,211 ตันนะคะ ยอดขายที่ลดลงในไตรมาส2เนี่ยส่วนใหญ่มาจากยอดขาย export ส่งออกที่ลดลงนะคะเนื่องจากลูกค้าของเราเนี่ยเป็นลูกค้าที่ประเทศเวียดนาม ทางที่ประเทศเวียดนามเนี่ยเขาก็จะมี supply ส่วนเกินซึ่ง demand มันก็เพียงพอสำหรับ supply ที่มีอยู่นะคะเราก็เลยไม่ได้มีการส่งออกไปยังประเทศเวียดนามซึ่งเป็นลูกค้าของเราในไตรมาสนี้นะคะก็เลยทำให้ ส่วนของ ยอดปริมาณการขายเนี่ยในปี 2025 ของไตรมาส 2 เนี่ยลดลงนะคะ นอกจาก Export ที่ลดลงเนี่ยก็จะมีบางส่วนที่ลดลงจาก ยอดขายในประเทศ ซึ่งอันนี้มันเป็นกลยุทธ์ของเราที่เราจะ พยายามจัดพอร์ตแล้วก็คัดเลือกลูกค้าที่สามารถทำกำไรหรือว่ามีศักยภาพในการเติบโตจริงๆค่ะเพื่อที่จะ ทำให้กำไร ภาพรวมกำไรของเราดีขึ้นนะคะซึ่งจะเห็นจากไตรมาสที่ 2 ปี 2025 เนี่ยจริงๆกำไรขั้นต้นแล้วก็กำไรสุทธิของเราเนี่ยดีขึ้นแม้ว่ายอดขายจะลดลงนะคะ ในภาพรวมของไตรมาสของครึ่งปีแรกเนี่ยเรา achieve ยอดขายไปที่ 46% จาก ยอดขายรวมที่เราตั้งไว้ทั้งปีนะคะที่ 836,000 ตันค่ะ ก็ซึ่ง สิ้นปีเนี่ยเราก็คิดว่าเราสามารถที่จะ achieve ยอดเป้านี้ได้นะคะ มาดูรายได้จากการขายนะคะรายได้จากการขายภาพก็จะคล้ายๆกับ ปริมาณการขายในหน้าที่แล้วนะคะก็คือ ยอดขายครึ่งปีแรกเนี่ยเราอยู่ที่ 8,639 ล้านบาทนะคะ ก็ achieve ได้ประมาณ 46% ของ target ที่เราตั้งไว้คือ 18,770 ล้านบาทค่ะ รายได้จากการขายที่ลดลงก็มาจากส่วนใหญ่ก็จะมาจากยอดส่งออก ที่ลดลง ค่ะมาดูKey Financial Highlight นะคะก็จะแบ่งเป็นสองเรื่องนะคะบรรทัดบนก็จะเป็นผลประกอบการของไตรมาสที่2นะคะก็จะเห็นได้ว่า รายได้ลดลง ประมาณ 7% นะคะ EBITDA ลดลงประมาณ 4.5% แล้วก็ Net Profit ลดลงประมาณ 13.54% โดยดูที่ตัว Net Profit ของไตรมาสที่2นะคะเราทำได้อยู่ที่32ล้านบาทลดลงประมาณ 13.54% หลักๆเนี่ยก็จะมาจาก2ส่วนก็คือรายได้จากการขายที่ลดลงแล้วก็ค่าใช้จ่ายทางการตลาดหรือว่า SG&A ที่เพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากในไตรมาส2เนี่ยเรามีการจัดอีเวนต์แล้วก็มีการทำ marketing ค่อนข้างเยอะนะคะเพื่อที่จะ ดึงดูดลูกค้าแล้วก็รักษาแบรนด์ awareness ของเราเอาไว้นะคะก็คือทำให้กำไรสุทธิในไตรมาส2เนี่ยลดลงแต่จริงๆถ้าดูในส่วนของ gross profit อะค่ะของไตรมาส2เนี่ยเราทำได้ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็เห็นเป็นผลมาจากที่เราพยายามบริหารจัดการพอร์ตลูกค้านะคะแล้วก็การขายให้มัน ได้ประโยชน์สูงสุด ส่วนมาดูภาพด้านล่างนะคะเป็นภาพรวมของครึ่งปีแรกนะคะรายได้ลดลง เป็น 8,769 ล้านบาทนะคะก็ลดลงประมาณ 7% ค่ะครึ่งปีแรกของ EBITDA ก็ลดลงนิดหน่อยนะคะเหลือประมาณ308ล้านบาทแต่ว่าในภาพรวมของกำไรสุทธิอะค่ะครึ่งปีแรกเนี่ยเราทำได้70ล้านบาทซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ 2% นะคะก็จากเหตุผลที่บอกไปแล้วว่าเรื่อง เราบริหารเครือข่าย สิ่งที่เรามีอยู่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะเรื่อง transportation cost ต่างๆนะคะพยายามใช้ Big Data เข้ามาจัด เที่ยวการขนส่งให้มันเต็มเที่ยวแล้วก็ประหยัด cost ได้มากขึ้นแล้วก็เครือข่ายที่เรามีเช่น โรงบรรจุโรงซ่อม โรงผลิต ก็ Product ใหม่ๆที่เราทำไว้นะคะ ก็เลยส่งผลให้กำไรสุทธิในครึ่งปีแรกเนี่ยยังเติบโตได้ ส่วนinterest bearing debt หรือว่าหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยเราอยู่ที่ 0.3 เท่านะคะอันนี้จริงๆเนี่ยหนี้เราลดลงเรื่อยๆเพราะว่าเรา มีการคืนหนี้สถาบันการเงินตามกำหนด เราไม่ได้มีการกู้เพิ่มอะไรเนื่องจากสถานะการเงินแล้วก็เงินสดเรายังเหลือเยอะนะคะแต่ว่าที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยเพราะว่าในส่วนของ equity เนี่ยเรามีการจ่ายปันผลออกไป ค่ะโดยพฤษภาคม ปีนี้นะคะเราจ่ายไปที่ 0.3 บาทต่อหุ้นนะคะคิดเป็น dividend yield ประมาณสัก 8% อันนี้ก็คือภาพรวมหลักๆของด้านการเงินนะ มาดูส่วนของ ธุรกิจ LPG ในประเทศไทยนะคะก็ภาพก็จะคล้ายๆเดิมค่ะ ในส่วนของ supply LPG ในประเทศไทยเนี่ย supply จริงๆโดยรวม5เดือนนะคะมกราถึงพฤษภาเนี่ยลดลงประมาณ 0.3% นะคะหลักๆเนี่ยลดลงมาจากimport ที่นำเข้าลดลงนะคะแต่ว่าจริงๆ supply ในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้น ในภาคของ demand เนี่ย demand เพิ่มขึ้นประมาณ 2% นะคะ แล้วก็สัดส่วนการบริโภค LPG ในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่หลักๆก็เห็นได้จากกราฟวงกลมด้านล่างก็จะมาจากภาคครัวเรือน 56% เป็นส่วนใหญ่ ค่ะรองลงมาก็จะเป็น auto gas ที่ประมาณ 26% แล้วก็ industry ประมาณ 18% ในส่วนของราคา LPG ก็ยังคงอยู่รัฐบาลก็ยังมีการอุดหนุนต่อไปนะคะก็อยู่ที่ 20.9179 บาทต่อกิโลนะ อันนี้ก็ มีนักลงทุนหลายท่านก็concern ว่าถ้ามีการปรับราคาขึ้นลงอะไรจะมีผลต่อบริษัทมากน้อยแค่ไหนนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็น trading company ที่เราซื้อมาขายไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาขึ้นหรือราคาลงเนี่ยมันก็จะไปปรับตามตลาดอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีผลในส่วนของ inventory ในคลังนะคะสมมติว่าเรามีการปรับรัฐบาลมีการปรับราคาขึ้นเนี่ยเราก็จะมีต้นทุนที่ต่ำต้นทุนเดิมนะคะก่อนจะปรับราคาอยู่ในคลังอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่อาจจะเป็นเกณฑ์จาก inventory ได้ แต่ในทางกลับกันก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามกัน ค่ะต่อไปเป็นภาพบริษัทนะคะเดี๋ยวให้ทางคุณวิสัยเป็นคนให้ข้อมูลนะคะ
ครับในภาพของWP นะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีคลังอยู่ทั้งหมด5แห่งครับมีบ้านแฮดขอนแก่นนะครับลำปางพิจิตร บางจะเกร็งนะครับแล้วก็บางปะกงนะครับมี capacity รวมประมาณ 18,000 ตันนะครับ ในส่วนของจุดกระจายสินค้าเนี่ย แบ่งเป็นกลุ่มที่เราดำเนินงานเองนะครับมีทั้งหมด8แห่งมีรังสิตบางนาพิจิตรขอนแก่นพัทยาลำลูกกาบางแคแล้วก็ชลบุรีนะครับโดยมีจุดกระจายสินค้าในเครืออีก169แห่งนะครับรวมเป็นทั้งสิ้น171 177แห่งทั่วประเทศนะครับ สำหรับการแข่งขันในตลาด LPG ในไตรมาสใน6เดือนในช่วง6เดือนแรกที่ผ่านมานะครับ WP มี market share 20% นะครับเป็นที่2ของตลาดนะครับในส่วนของ ภาคครัวเรือนเราก็เป็นที่2เหมือนกันนะครับอยู่ที่ 21% นะครับส่วนในส่วนของออโต้แก๊สแล้วก็อุตสาหกรรมเนี่ยเราเป็นอันดับ3สัดส่วนยอดขายของ WP ในไตรมาสที่ผ่านมานะครับยังคงเป็น Filling Plant ที่เป็นพระเอกของเรานะครับอยู่ที่ 51% นะครับตามมาด้วย Auto Gas เป็น ลำดับที่2นะครับอยู่ที่ 18% อย่างที่คุณตัว รัฐเรียนไปนะครับว่าในไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่มียอดส่งออกเลยนะครับเนื่องจากว่ามันเกิด over supply ที่เวียดนามนะครับซึ่งเป็นลูกค้าหลักของเรา นะครับทำให้ยอดขายรวมลดลง ประมาณ 15,000 ตันในไตรมาสที่ผ่านมานะครับ year on year นะครับ สำหรับซัพพลายเออร์ของเรานะครับมีทั้งโรงกลั่นแล้วก็โรงแยกทั่วประเทศนะครับมีทั้งบางจากปตท.ไทยออยล์นะครับ GC นะครับ IRPC นะครับ โดยที่จุดเด่นของเราคือ WP เนี่ยเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับโรงกลั่นและโรงแยกเหล่านี้นะครับทำให้ มั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพของสินค้านะครับ ส่วนของลูกค้าของเราเนี่ยจริงมาจากหลากหลาย business sector นะครับมีทั้งส่วนของธุรกิจผลิตมีทั้ง trading มีทั้ง retail แล้วก็ร้านอาหารนะครับนอกจากนี้เรายังมีลูกค้ากลุ่มที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแล้วก็กลุ่มครัวเรือนด้วยนะครับโดยที่ถ้าเป็นกลุ่มเหล่านี้เราจะขายผ่านบริษัทลูกของเราซึ่งคือไทยแก๊สนะครับซึ่งปัจจุบันไทยแก๊สมีสาขาอยู่ประมาณ20สาขา ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีแผนขยายเพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่ ในอีกมากขึ้นในอนาคตครับ ในส่วนของธุรกิจ Solar Energy นะครับที่เราดำเนินการมาตั้งแต่ปี 22 นะครับผม ถ้านับตั้งแต่ปี 22 เนี่ยเรามีรายได้รวมทั้งสิ้นนะครับ72ประมาณ77 ล้านบาทนะครับ สำหรับในปีที่ผ่านมาเนี่ยครึ่งปีตั้งแต่เดือนมกราถึงมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยมีรายได้ที่35 ล้านบาท นะครับก็จริงๆฟังดูอาจจะเป็นสัดส่วนที่น้อยนะครับเมื่อเทียบกับรายได้จาก LPG ของเราแต่ว่าถ้าเทียบกันดูที่ margin นะครับแล้วก็ดูอัตราการเติบโตเนี่ยถือว่าค่อนข้างดี นะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยโครงการที่เรามีที่ COD ไปแล้วนะครับตั้งแต่ปี 22 เนี่ย27 โครงการนะครับแล้วก็ปัจจุบันอยู่ระหว่าง PPA อีก 3 โครงการครับโดยคาดว่าปีนี้น่าจะ achieve ใน target ของเป้าปีนี้ได้ นะครับ เรามาดูในภาพของ Financial Result บ้างนะครับโดยในภาพรวมของงบกำไรขาดทุนเนี่ยของ WP ในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นะครับมีรายได้อยู่ที่ 4,248 ล้านบาทนะครับลดลงจาก 4,549 ล้านบาทหรือลดลงประมาณ 6% นะครับจากไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วนะครับจริงๆโดยหลักๆมาจากเนี่ยยอดขายส่งออกเนี่ยครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราจะจากที่คุณโตนักเรียนไปนะครับจะเห็นว่า gross profit หรือกำไรขั้นต้นเนี่ยเราเพิ่มขึ้นนะครับจาก155เป็น157ล้าน นะครับ อีกทั้ง gross profit margin ก็ยังเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับโดยจริงๆแล้วเหตุผลหลักๆเนี่ยมาจาก2ทางนะครับทางแรกก็คือเราจัดการต้นทุนดีขึ้นทั้งในส่วนของต้นทุน LPG เองแล้วก็การจัดการประสิทธิภาพในการขนส่งนะครับ อีกฟากหนึ่งเนี่ยมาจาก การจัดพอร์ตลูกค้านะครับแล้วก็เพิ่ม สัดส่วนของลูกค้า ของกลุ่มครัวเรือนนะครับซึ่งเป็นส่วนที่มีศักยภาพสูงนะครับทำให้กำไรขั้นต้นของเราดีขึ้นกว่า ไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับค่าใช้จ่ายในการขายและการบริหารเนี่ยเพิ่มขึ้น ประมาณ 13% year on year นะครับทำให้กำไรสุทธิของไตรมาสที่2เนี่ยอยู่ที่32ล้านบาท แต่ถ้าดูในภาพของ6เดือนนะครับบริษัทมีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่70ล้านบาทเพิ่มขึ้นประมาณ 2% นะครับ ในภาพของงบดุลนะครับณสิ้นไตรมาสที่2ประจำวันที่30มิถุนายน2025นะครับบริษัทมีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 6,700 ล้านบาทนะครับแบ่งเป็น current asset อยู่ที่ 38% แล้วก็ non current asset อยู่ที่ 62% นะครับ โดย 21% ของ current asset เนี่ยเป็นลูกหนี้การค้าแล้วก็ 44% ของ non current asset เป็นที่ดินอาคารซึ่งเป็น asset ที่เราใช้ในการดำเนินธุรกิจทั้งในส่วนของคลังแล้วก็ในส่วนของโรงบรรจุนะครับ ปัจจุบัน บริษัทมี interest bearing debt อยู่ 362 ล้านบาทนะครับแล้วก็มี interest bearing debt ratio หรือว่าหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ 0.30 เท่าอย่างที่พวกรัฐเรียนไปนะครับมันไม่ได้เป็นฝั่งของเงินกู้มันเป็นฝั่งของ equity ที่ลดลงนะครับก็เลยทำให้สัดส่วนเนี่ยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ส่วนของ DE ratio อยู่ที่ 4.51 เท่านะครับซึ่งอาจจะสูงไปสักหน่อยสำหรับธุรกิจ ทั่วไปนะครับแต่สำหรับธุรกิจ LPG เนี่ย เป็น normal practice นะครับเพราะว่า 69% ของตัวหนี้สินเนี่ยเป็นเงินมัดจำถังนะครับ book value ของบริษัทปัจจุบันอยู่ที่ 2.38 บาทต่อหุ้นนะครับ
ค่ะก็มาดูส่วนของ ESG นะคะก็มีอัปเดตนิดนึงนะคะว่า สิ่งที่บริษัทดำเนินการเพื่อ สำหรับเรื่องนี้มีอะไรบ้างในไตรมาสที่ผ่านมานะคะก็เราก็มีการส่งประเมินนะคะทั้ง ESG Rating ของ ตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ FTSE Russell นะคะซึ่งเป็นเกณฑ์ใหม่นะคะนี่เราก็ส่งประเมินไปในปีนี้นะคะ สำหรับด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราก็มีการทำ เรื่องการติดตั้ง solar rooftop บนหลังคาคลังเก็บก๊าซ LPG ของเราเองนะคะอันนี้ก็เพื่อลดการใช้พลังงานแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะก็ติดไป2ที่ที่บางปะกงแล้วก็บางจะเกรงนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เรายังมีเรื่องการปลูกจิตสำนึกให้พนักงานเกี่ยวกับเรื่อง waste management การจัดการขยะอย่างเหมาะสมนะคะแล้วเราก็มีการมอนิเตอร์ ข้อมูล ด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของ WP แล้วก็หาทางที่จะลดนะคะเพื่อที่จะ ทำให้มันดีขึ้นนะคะ ในส่วนด้านสังคมนะคะเราก็จะมีเรื่องการจัดอบรมต่างๆนะคะเพื่อพัฒนาศักยภาพของพนักงานทุกระดับนะคะ ก็ มีการส่งเสริมความเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติส่งเสริมสุขภาพชีวอนามัยของพนักงาน ในองค์กรนะคะแล้วก็ ด้านสังคมเนี่ยเราก็มีการช่วยเหลือสังคมในหลาย ๆ เรื่องนะคะเรามีการจัด งาน Best Thai Street Food by the World Gas นะคะนี้เราก็มีการจัด community ร้านอาหารหรือว่าลูกค้าของเรานะคะ ให้สามารถที่จะเป็นที่มองเห็นแล้วก็เติบโตไปพร้อมกับเรา นอกจากนี้เราก็จะยังมีงานโปรเจกต์ Solar for Good นะคะที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะนี้เราก็จะมีการ เข้าไป ช่วย ติดตั้ง Solar Roof นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในธุรกิจของ WP ให้กับ สังคมชุมชนโรงเรียนวัดหรือว่ามูลนิธิต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้เขาได้ประโยชน์จากการประหยัดค่าไฟแล้วก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะเขาก็เอาสิ่งที่เขาประหยัดได้เนี่ยไป ต่อยอดเพิ่มรายได้ ในมูลนิธิหรือว่าในโรงเรียนและองค์กรของเขาอะนะคะ ส่วนในด้าน governance นะคะเราก็มีการประกาศเจตนารมณ์เข้าร่วม anti corruption หรือว่า CAC นะคะแล้วเราก็มีการ ประกาศใช้นโยบายด้านต่างๆนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับธรรมาภิบาลและก็ความยั่งยืนก็เช่นนโยบาย การกำกับดูแลกิจการที่ดีนโยบายต่อต้านธุรกิจคอร์รัปชันนโยบายสิทธิมนุษยชนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้เราก็มีการจัดตั้งCG Committee ขึ้นมา เพื่อดูแลเรื่องนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นอัปเดตของ ESG เรื่อง ESG ในไตรมาสที่ผ่านมา ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยองค์กรเราก็ ดำเนินธุรกิจเนี่ยไป ขับเคลื่อน องค์กรไป ตาม คำมั่นสัญญาที่ทาง CEO ของเรานะคะคุณชุนกมลพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ย CEO ของเราก็ให้คำมั่นไว้เลยว่าจะไปดำเนินงานภายใต้คำมั่นสัญญา We Promise นะคะซึ่งสะท้อนถึงความตั้งใจที่จะ ทำธุรกิจควบคู่กันไปกับการพัฒนาสังคมสิ่งแวดล้อมนะคะในทุกมิติเลย เราก็มีการทำโปรเจกต์ต่างๆด้าน CSR ช่วยเหลือสังคมนะคะพยายามที่จะ ปรับปรุงกระบวนการภายในบริษัทอย่างให้ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยเหลือ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้องกับองค์กรเรา ค่ะอันนี้ก็จะเป็นปณิธานของทาง CEO ของเรา เลยนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวขอเกริ่นเกี่ยวกับโครงการ Solar for Good ที่มีการเปิดตัวไปเมื่อไม่นานที่ผ่านมานะคะก็จะเป็นโครงการที่ทางบริษัท WP นะคะจะไปติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับ ชุมชนนะคะพวกเช่นวัดโรงเรียนโรงพยาบาล โดยภายใน5ปีนี้ค่ะเรามีแผนที่จะติดตั้ง ทั้งสิ้นเนี่ย 2,000 กิโลวัตต์นะคะโดยใช้งบลงทุนเนี่ยทั้งหมด60ล้านบาทนะคะโดยผู้เข้าร่วมโครงการนี้ก็จะได้สนับสนุนแก๊ส LPG ด้วยนะคะประมาณ 250,000 กิโลกรัม นะคะโดยโปรเจกต์นี้ค่ะเราคาดว่าเราจะ ช่วย save ค่าไฟ ให้กับชุมชนต่างๆเนี่ยประมาณ12ล้านบาทต่อปีนะคะ โดยจะช่วยลด ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยประมาณ 1,483 ตันต่อปีหรือว่าคิดเป็น ต้นไม้ประมาณ 67,000 ต้นนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นโครงการคร่าวๆรายละเอียดคร่าวๆเกี่ยวกับโครงการ Solar for Good นะคะอันนี้ถ้าเกิดมีผู้สนใจหรือว่ามี partner ที่จะต้องการที่จะร่วมโปรเจกต์กับเราเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาที่บริษัทได้นะคะ ก็จะเป็นภาพคร่าวๆของ ครึ่งปีแรก ค่ะก็ ถ้าไม่มีอะไรวันนี้ก็ทางบริษัทก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามบริษัทตลอด
ขอบคุณครับ